สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับคนที่มีนิ้วโป้งเท้าเกนะครับอาจจะมีปัญหาในการใส่รองเท้านะครับเพราะว่าเนื่องมาจากข้างนิ้วโป้งเท้าของเราปูดออกมาอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีระหว่างนิ้วโป้งเท้ากับตัวรองเท้าซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการปวดได้ครับและในคลิปนี้นะครับทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการผูกเชือกรองเท้าสำหรับภาวะนิ้วโป้งเท้าเกครับเรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้าและอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับในกลุ่มของนิ้วเท้าเอียงหรือนิ้วเท้าเกนะครับสิ่งที่จะประสบปัญหาได้บ่อยคือปวดนิ้วโป้งที่ไปเสียดสีนะครับหรือเดินเดินไปแล้วปวดบริเวณตรงนิ้วโป้งเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเนื่องเกิดมาจากการที่หน้าเท้าของนิ้วเท้าเอียงเนี่ยกว้างทำให้เกิดการเสียดสีนะครับสำหรับในการผูกเชือกรองเท้าเนี่ยนอกจากที่เราต้องเลือกรองเท้าในกลุ่มที่หน้ากว้างที่เราเลือกไซส์ได้แล้วเนี่ยอาจจะถาม ผู้แทนขายได้นะครับว่าขอรองเท้าหน้ากว้างเนี่ยการผูกเชือกรองเท้าก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ช่วยนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยเราอาจจะใช้การผูกเชือกแบบ Open Eyelet Lacing Technique นะครับจะทำให้หน้าเท้าเรากว้างมากขึ้นส่วนในการป้องกันนิ้วเท้าเอียงไม่ให้เอียงมากขึ้นหรือว่าการ ฝึกของนิ้วเท้าเอียงในรูปแบบต่างๆเนี่ย เราอาจจะใช้ในตัวของนุ่มฟ้าเพื่อประคองหรือว่าลดแรงดึงของตัวกล้ามเนื้อที่ชื่อ adductor นะครับ ส่วนในกลุ่มของการฝึกต่างๆเนี่ยอาจจะใช้ลูกบอลเพื่อนิ้ว หรือในกลุ่มของยางโบเมนนะครับถ้าเกิดอาจจะเสียดสีเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มของเจล บันเนียนหรือว่านุ่มนิ้วโป้งไปก่อนนะครับส่วนนอกบ้านเนี่ยเราก็อาจจะใช้หนึ่งในวิธีก็คือรองเท้าหน้ากว้างหรือการใช้ผูกเชือกรองเท้าแบบ Open Eyelet Lacing Technique ครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะเจ็บนิ้วโป้งเท้าหรือข้างนิ้วโป้งเท้าเนื่องมาจากภาวะนิ้วโป้งเท้าเกนั้นลองใช้วิธีการเหล่านี้เพื่อลดปวดบริเวณที่นิ้วโป้งเท้ากันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าสามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นที่ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับอาการของท่านสามารถดูข้อมูลติดต่อเพื่อปรึกษาได้เลยนะครับและถ้าหากท่านใดนะครับที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าก็สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เช่นกันครับหรือถ้าหากท่านใดอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วนทางคลินิกก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและคลินิกรักกระดูกสวัสดีครับ คลินิกรักกระดูกครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับกระดูกและข้อและหลังผ่าตัดครับ